เรียนในชั้นเรียนประทะเรียนออนไลน์ เรียนในชั้นเรียนเวลาครูถาม
จะมีช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลวกว้างกว่าสารบริสุทธิ์
เอาจบบทนี้แล้วครูอยากทราบว่าจุดเดือดและจุดหลอมเหลวต่างกันอย่างไร
หนูไม่ทราบค่ะ หนูก็ไม่ทราบค่ะครู
ฮะ แค่นี้ตอบไม่ได้เหรอครูเพิ่งสอนไปเมื่อกี้แค่นี้ก็จำไม่ได้เหรอ ไปเลยนะวิ่งรอบสนาม50 รอบปฏิบัติ เรียนออนไลน์เวลาครูถาม อ่ะเป็นยังไงบ้างนักเรียน เรียนเรื่องจุดเดือดกับจุดหลอมเหลววันนี้ ใครมีคำถามอะไรไหม ไม่มีงั้นครูจะถามแล้วนะ เด็กหญิงดาริกา อยู่ไหม
หนูเหรอคะครู หนูเหรอคะ คำถามไม่ว่าอะไรเหรอคะ
ครูจะถามว่าจุดเดือดและจุดหลอมเหลวต่างกันอย่างไรลูก
จุดเดือดคืออุณหภูมิของเหลวที่เปลี่ยนสถานะเป็นแก๊ส จุดหลอมเหลวคืออุณหภูมิของแข็งเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวค่ะ
โอ้โหเก่งมากเด็กหญิงดาริกาเอาไปเลย10 คะแนนนะลูกนะ
เย้ ขอบคุณค่ะอาจารย์ เป็นไงฉันเป็นคนเข้าอินเทอร์เน็ตหาคำตอบให้เธอเลยนะ เรียนออนไลน์นี่ดีจังเลยเนาะ หาคำตอบใน Google ได้ด้วย ไอ้แก่พวกคงไม่รู้หรอก <laughs> เจ๋งไปเลย เย้
เรียนในชั้นเรียนเสียงรบกวน อะตอม คือหน่วยที่เล็กที่สุดของ แป๊บหนึ่งนะนักเรียนนะ แฟนครูโทรมา โอ้ย ฮัลโหลคุณผมสอนนักเรียนอยู่ยังไม่หมดคาบเรียนคุณอ้าวอ่ะเดี๋ยวผมซื้อข้าวมันไก่ไปฝากก็แล้วกันนะแค่นี้แหละ อ่ะขอโทษนะนักเรียนนะ ครูมีธุระนิดหน่อยนะเรื่องสำคัญด้วยอ่ะต่อเลยนะ อะตอมคือหน่วยที่เล็กที่สุดของธาตุ อะตอมของธาตุแต่ละชนิดมีคุณสมบัติเอา ฮัลโหลคุณอะไรอีกเนี่ย
ข้าวมันไก่พิเศษนะคุณ
โอ้โหโทรมาแค่นี้เหรอ ได้เดี๋ยวซื้อไปฝากแค่นี้แหละ อะไรวะเนี่ย มานักเรียนต่อเลยก็แล้วกันนะ อ่ะเรื่องอะตอมใช่ไหมอ่ะ โอ้โห งั้นนักเรียน เดี๋ยวครูไปซื้อข้าวมันไก่ให้แฟนก่อนเอาเป็นว่าคาบนี้ เลิกเรียนก็แล้วกันครูปล่อยนะ
เย้
เรียนออนไลน์เสียงรบกวน จริงๆแล้วบรรพบุรุษของสุนัขเกิดมาจากมังกรนะครับ แล้วบรรพบุรุษของมนุษย์ก็เกิดมาจากสุนัขอีกทีหนึ่งนะครับผม และนักเรียนทุกคนก็พอจะรู้คำตอบแล้วนะครับว่าบรรพบุรุษ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนักเรียนลูกครูร้องนะแป๊บนึงนะ อ่ะเงียบๆหน่อยสิลูกพ่อสอนอยู่พ่อทำงานอยู่ลูกอันนี้มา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 ลูกมามามา
ครูไปไหนเหรอคะ
อ่ะเรามาต่อกันเลยนะครับผมเรียนถึงไหนแล้วเนี่ยครูจำไม่ได้อ่ะวิวัฒนาการของคนนะนักเรียนนะสรุปแล้วอ่ะ
คุณเคอรี่มา
เอาเคอรี่มานักเรียนเดี๋ยวครูไปรับของก่อนนะ แบบเก็บเงินปลายทางหรือว่าจ่ายตังค์แล้ว
เก็บเงินปลายทางนะคุณ
เดี๋ยวครูมานะนักเรียนนะ
ค่ะครับผมขอบคุณนะครับ
เอ้า ครูไปไหนคะ
แบบนี้เรียนไม่รู้เรื่องแน่
โอ้ย ยุงก็บินไปบินมานะยุง
เรียนในชั้นเรียนเวลาง่วง ธาตุทุกชนิดเป็นสารบริสุทธิ์ที่ประกอบด้วยอนุภาพขนาดเล็กเรียกว่าอะตอม อะตอม เยื่อหุ้มเซลล์หรือสารที่ห่อหุ้มภายในเซลล์ไม่ให้สิ่งแวดล้อม ภายนอกเซลล์มาโดนยังไงล่ะ แต่ว่านะ เอา เด็กหญิงดาริกา เด็กหญิงดาริกาเด็กหญิงดาริกา คือนอนหลับในเวลาเรียนอย่างนั้นเหรอแบบนี้ หนูต้องโดนตัดคะแนนจิตวิสัยนะ10 คะแนนเต็ม
ไม่นะ
เรียนออนไลน์เวลาง่วง
เฮ้ยง่วงจังเว้ย
นักเรียนทุกคนนะ การใช้คำควบกล้ำตามหลักสูตร การเรียนกัน เด็กหญิงดาริกา เด็กหญิงดาริกาครับ เอาทำไมไม่เปิดกล้องอะครับเนี่ย
ครูคะสัญญาณเน็ตหนูไม่ดีอะค่ะ ครูคะ สัญญาณหนูไม่ดีเลยค่ะ หนูขอไม่เปิดกล้องได้ไหมคะ
อ๋อสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีใช่ไหมครับ งั้นเด็กหญิงดาริกา ถ้าอินเทอร์เน็ตสัญญาณไม่ค่อยดีก็ไม่ต้องเปิดกล้องก็ได้ครับ
ขอบคุณค่ะครู ได้เวลานอนแล้วเว้ย
อ่ะงั้นเราเข้าหลักสูตรเลยนะครับเด็กหญิงดาริกาดูหนังสือตามเพื่อนด้วยนะครับถ้าไม่ได้เปิดกล้องก็ไม่เป็นไรครับ อ่ะการใช้ปวิสัญชนีให้ถูกต้องนะครับ